เมื่อคืนนอนที่นี่นะครับกอเซโล จุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดิน ครับเนี่ยครับนอนบนเพิงเล็กๆข้างหลังผมครับเอาเต็นท์ขึ้นไปวางข้างบน นอนสบายดีครับพื้นเป็นไม้ไผ่สาน ไม่เจ็บหลังครับ ส่วนเจ้านี่เป็นพาหนะพามาทริปนี้นะครับทริปบริจาคของจากพี่โจแล้วก็เลยมาที่นี่นะครับ สวยครับ ทะเลหมอก เดี๋ยวไปดูกันนะครับเช้านี้ทะเลหมอกว่าเยอะแค่ไหน กอเซโลเช้านี้ หนาวครับหนาว ข้างหลังเป็นจุดชมวิวทะเลหมอก เดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูกัน โอ้จะอากาศหนาวครับหนาวจริงๆ หมอกมาเยอะมาก มากที่สุดที่เคยเห็นมาเลยครับ มาดูกันครับทะเลหมอก เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับห้าทุ่มเริ่มก่อตัว เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ หมอกขาว ฝั่งนู้นที่เป็นทิวเขาคือพม่า ตรงที่ผมยืนอยู่คือฝั่งไทยนะครับติดชายแดนเลยครับ มีแม่น้ำสารวินขวางกั้นอยู่ ที่มีหมอกเยอะอย่างนี้คือ หมอกมาจากแม่น้ำนะครับ โอ้ย สวยไหมครับขาวเต็มไปหมดเลยครับ
วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกัน